อ่า ท่านพระมาสองสองเถ่าเพิ่น โอ้โดย
ข้าวพ่อข้าวแม่
ข้าวพ่อข้าวแม่
เอ
โดย
อข้าวลุงข้าวล่าง
ข้าวลุงข้าวล่างให้เพิ่นกินให้เพิ่นอยู่ดีมีให้สุข
มีแห้งเอากินข้าวแล้วก็กินเหล้ากินยาเลย
เขาเรียกกินเอายาเอาที่ต้นนาปลาต้นใหญ่ก็เอาให้เด้
อืม หาเมื่อเด้อติ
เออมาหามาหามาเด้
อเอากินมาหามาหามา
อ ให้ช่วงให้ตื่นลูกหลานนะให้อยู่ดีมีแห้งไปกะ
เอามาให้ช่วงให้ตื่นกินอยู่ดีไม่แห้งกินแล้วไปไผไปมันเมื่อทีไผทานมัน
อืม โดย
เมื่อไผบ้านไผบ้านมัน
โดย
เอาเด้
อันนี้คือ
อมากินเด้อมาให้ช่วงให้ตื่นลูกหลานปานลูกหลานแล้วบ่จักหน้าจำตาแล้วมันจะกินเอง
เออ ข้าวเอง
เพิ่นเขาให้กินแล้วเขาก็มาให้กินแล้วก็กินเอง
อืม อืม
อ้าวเขาเป็นผู้แล้วว่าแล้ว เกิดใหม่ใหญ่รุ่น
โดย
ไม่ไงรู้จัก
เอออ้าวโอ้ยบ่ได้จัก นั่นคนนี้แหละ
อันนี้คือครอบเนาะครอบมันพูด
กินเลย
นวลนับไปแล้วเสียไปแล้วให้เพิ่นมา
เออ
แล
หับ้มา
ว
เออมาหา
เนาะ
เขาห้ามเอา
มายังเพิ่นข้าวพ่อข้าวแม่ให้เพิ่นกินนะให้เพิ่นอยู่ดีมีสุข
มีสุขอ้าวลูกอยู่ที่อยู่ดีไม่แห้งให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละ
อืมอยู่ที่ก็ให้อยู่ดีมีให้เขาตุ้มเขารุ่มกันได้เอื้อน้อง
อืม อ่า <laughs>
ปองรองกันหัก
หักแพงกัน
หมวยพิษหมวยต่ออันให้หมวยพิษให้เถียงกันได้ติ
แพงกัน เออ เออบ่ให้พิษบ่ให้เทียงกันให้ถึงให้ต้องกัน
ให้ฮักให้แพงกันแล้วอ่ะ
หักแพงกันอ่ะ
ร่วมใจให้เขาหักแพงคือน้องเรา
มาดี
ไป
ฉันแหละ
โดยป้าโดยสบายดีเนาะ
มีแห้งไป ไป ข้าพ่อข้าแม่
ป้าวันนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยกำลังย่อเข้าตอนเช้าๆไปพี่น้องเลยเนาะอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบ่สุสุสุคนเด้อเนาะ อ่ะวันนี้ก็ทั้งแม่ย่าแล้วก็ทั้งแม่ตู้เพ่ง เพิ่นว่าครอบคนที่เสียไปแล้วเนาะหรือว่าจ้ำพ่อแม่พี่น้องเลยมาเอิ้นมาบอกมากล่าวเนาะ อ่ะก็นี่ก็กำลังสิย่อข้าวย่อน้ำเนาะ ตอนเช้าๆเพิ่นมาแพะไอ้มามู่บุญพ่อแม่พี่น้องเลยมามู่บุญเนาะเพิ่นเอิ้นว่ามามู่เนาะก็สิอยู่ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิรับประทานอาหาร เขามีโต๊ะนั่งมาจากนะ เอาว่าโต๊ะ เออยังสำรวจผลงานว่า คนกะหลายพอแล้วเนาะ พังนี้พร้อมแล้วก็พุ่นพร้อมพ่อแม่พี่น้องเลยเมื่อกี้นี่ก็พากันไปลอกหมองหง ลองหงให้แล้วแล้วเนาะ นี่ก็มีให้แผนกเขาเป็นคนลอกเพิ่นแผนกซับบัดนี่ <laughs> เป็น เป็นแผนกห่อ ที่ก็จำกัดบัดนี่ นี่ก็ห่อไว้ตามตอนเที่ยงย่อตอนเที่ยง ผสมผสานกันกับลาบซีด ตั้งแต่พี่เนาะพี่น้องมามาซอยเวียกซอยงานกันไว้พี่น้องเอ้ย ทางแผนกแม่ครัวเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือ คนมาในงานมาโมบุญตอนเช้า มาโมบุญตอนเช้า รับสิทธิ์ อืม เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งโซนนั่นเนาะสักหน่อย โซนนี้ก็กำลังสิกินข้าวกินน้ำ อ่า ผู้อิ่มน้ำน่ะก็มีเนาะตอนนี้
โลกในก็น้อย
พี่ ตุ๊เจ้า แม่นบ่พ่อตาบ่ โอ้โดย เนาะจำบ่ได้ เพิ่นมาแต่โคกน้อยเพิ่นเป็นพ่อบอต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปะเคยไปตั้งแต่งานบุญตะกี้พู เห็นเธอเดียวเนาะ นี่คือพ่อบอต้า มันโคกน้อย ไปสิย่างสำรวจเบิ่ง เอ้าคือนางคนเดียวนี่ยายเรานี่ ขับใหญ่หลายเด้อ <laughs> อ่ะ กะเพิ่นกำลัง อีกโซนหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยโซนทางดังเนาะด้านดัง ถ่ายให้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่คือหม่องเพิ่นมาหมู่บุญเนาะมาหมู่บุญอยู่นี่ หมู่บุญอยู่นี่แล้วก็ออกมากินข้าว <laughs> บางคมคู่คอยนะพี่ อ่ะทางมาบุญกำลังจัดโต๊ะจัดตังให้ ผู้มาน้ำดัง ไปตู้เพิ่นคือบ่นั่งน้ำเจ้านะ โอ้ยสบายดีคือเชิญเชิญเชิญน่ะคือโอ้เพิ่นไปล้างมือ เพิ่นไปล้างมืออยู่ ฮะ
บ่มีตัววางอยู่เนาะผมไปนั่งพิงแดด
อืม
เดี๋ยวนำเบิ่งก่อน
โดยโดยไปไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งก่อนโดยโดย นี่อีกโซนทางเฮือนป้าของสวุนไปพี่น้องเลยเนาะโซน ในโซนนอก พี่ แจพี่เนาะ ไอ คนหลายนี่เฉพาะภายซ้ายมันมามาหมู่ตอนเช้าๆ โอ้เพิ่นมานั่งโต๊ะทางหลังพี่ นี่เนาะจะเป็นทั้งโซนทั้งพี่ โซนทางดังนี่เนาะ ฮะ คน <laughs> อะไรเขาก็ได้ตามเจ้ามาว่ะเอ้า เออเพิ่นบ่กินมาจากตอนเช้ายังเช้าอยู่เด้ยังบ่อยาก สุดท้ายนำไปนำมาบ่นั่งชับ
จะเก็บแล้วบาท
เพิ่นกินในตู้ไว้แบบนี้นะ เพิ่นเพราะว่าส่วนนายนะเพิ่นสิกินก่อนจังมาหมู่ เพิ่นกินแล้วนี่นะ
อ๋อย่างมันบ่ได้กินได้เนาะ
โดยยังบ่ทั่วบ่ถึงเนาะ นี่คือเริ่มทยอยเก็บไปน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากนี้ก็ แต่ว่าเฮาก็ไปล้างรอท่าล้างถ้วยบัดนี้ แผนกล้างถ้วยนี่แผนกต้อนต้อนรับ <laughs> อ่ะเนาะ เอ้าอยู่นี่ว่าสานี่ ว่า ย่างนะล่างสิแปลงรถให้ไปตู้บ่ มังเด้อมันทับเด้อ เอ้ยพิงไปโรงเรียนเลยพิง เอาแผนกเคยเก็บไปก่อนเดี๋ยวเขาจะไปล่างน้ำดัง อ๋อนี่ก็สิ เป็นทางโซนทางเฮือนป้าตุ้ยเนาะเด้อว่าเฮือนป้าโซนไปพี่น้องโซนทางฝั่งพี่เนาะ แต่ว่าบ้านของสบุญก็สิเป็นประเพณีที่ว่าบ้านอื่นสิบ่มีเหล้ามีเบียร์พ่อพี่น้องเลยแต่ว่าบ้านเฮานี่มันเป็นประเพณีเนาะเป็นประเพณีแบบนี้ นี่ก็สิเป็น หมากปุกลุกหรือว่า หมากกุ้งไก่แบบเพิ่นเอิ้นว่าดินสนุกสนามเนาะ โอ้ย อ่ะ ก็สิประมาณนี้ทั้งโซนนี่เนาะ ยาไปยาแล้วกลับเบิดแล้วบัด ทยอยเมื่อนำ อิ่ม คือเพิ่นล้างมือล้างหยังได้จิ้มเขียวเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ คือเพิ่นมาหมู่บุญกินข้าวกินน้ำเลยคือเพิ่นกลับบัดนี้ แต่ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงอีกรอบนึงเนาะตอนเที่ยงนี่จะเป็นมีแต่ผู้หญิง ตอนเช้านี่มีแต่ผู้ชายล้วนๆอ่า อ่า อ่ะเนาะ เริ่มไป หมู่บุญแล้วบาดนี้กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ทยอยเริ่มเก็บถ้วยเก็บบ่วง บ่วงมองท่อนเพิ่นให้เพิ่นท่อนแล้วก่อน จะเฮาสิไปล้างถ้วย เจ็บบ่แล้วแอวเนาะ มาชวนไปวัดบ่บ่ไป ผู้ <laughs> ชวนไปนั่งซับอยู่อันน่ะหัวแจกเพิ่นว่า นั่งคัตมาดใส่แล้วได้ กะเดาติ อ๋อ กะแล้วตรงนี้ เนาะ อ่ะให้เพิ่นทอนกับข้าวทอนถ้วยทอนบ่วงก่อนเพราะว่าหม่องเพิ่นแผนกทอดก็หลายอยู่แล้วแต่ถ้ายังไปล้างน้ำลัง เนาะ โดยเก็บแล้วก่อน ต้องบุญสู้เราแม่นเหรอ นี่ทั้งทั้งไพ่ ทั้งพี่น้องเนาะอยู่นี่เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหม่องล่างก็จะ เตียงอันเดียว อ่ะเนาะ ช่วยกัน มิดช่วงเช้าไปก็สิเป็นช่วงเที่ยงไปก็สบายดอกเนาะ โอ้ สลายเป็นทอดบาทนี่ <laughs> เพิ่นมาบอกเลขจักเลขจังนั้น
มันอยากได้ลาบใส่นี่ได้มันว่าง
เออ
ขอถ่าเนี่ย มันเห็นว่างเด้
พระเจ้าเราว่าลอกติ มาเนาะกะสิประมาณนี้ก่อนให้พี่น้องไงระวังช่วงเช้าๆเด้อป้าลุงไงเนาะอยู่ที่งาน แจกข้าวเนาะหรือว่างานบุญ บุญแจกข้าวนำปู่ให้พี่น้องไง ก็อยู่สิประมาณช่วงนี้ก่อน อ่ะเนาะก็สิถ่ายไปในที่ระยะเนาะอันภาพมาวันนี้เว้าเรื่องเทพบอกเทพดาเนาะอ่ะสบายดีเด้อทุกคนเนาะ
สบายดี
น้องแมวน้องนิว
ดูในเพื่อนเพื่อนพี่น้องเฮ้ย
โดย
ร่างช่วย
อันนี้นั่งเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจกันแล้ว
เพิ่นหนาวได้เขากอดอยู่ทั้งหลังไว้เดี๋ยวนี้นะ
เขาปกป้องข้างหลังวะ
<laughs> ป้องไว้ยันเพิ่นหงายเงือบยันบ่บุญให้เลยตอนนี้
เป็นน้ำเบิดบ่ น้าเบิดอยากได้บอกคนพิษก่อนก็ได้ ยันวันไหลช็อต แห้งคักแล้วเนาะ
เออ ไป
อันนั้นป้าบอกคนพิษไหลนะ
ได้ได้เราไปก่อนเหรอ
ปิดปิดปิด
น้ำเบิดเลย โต อืม พากันล่างพากันล่างว่าเพื่อน คือน้ำมือขึ้นเถื่อดิ
แต่มันไหลหม้อเดี๋ยวคุณที่
นี่คือแผนกอ่ะมาเฮาล่างถ้วยล่างบวงซอยกันทอนผักทอนหญ้าแล้วแล้วเนาะตอนทอดน่ะบ่ได้พายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่มีมือจับพ่อแม่พี่น้องเลย อืม บางคนก็กำลังจกข้าวเตรียมข้าวไว้ อืม ช่วงตอนนี้ก็สำบายละ
อ๋อปิดก่อนก็ได้เนี่ยว่ามัน
เนี่ยเราใส่อัน
มันพักหน่อยนึงอะนะ แห้งหรือบ่
บ่เป็นเปิดทางพุ่นนำมาจ้ะ
ไม่ใช่นี่ คุณเลยกิน แม่ลงเลย
อืม
จักของทัวแต่อยู่พี่
อ่ะเนาะ เนาะ นี่ทำไปแล้วตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าที่สองก็มันจบบาทนี่
น้อยนะ นี่นี่ห้าสิบห้าสิบห้าสิบพัด
ลองถวยลองบวงกะสีบ่สวยบ่งามปานใดเพราะว่ามันเป็นทางตรงเนาะเป็นถนนหนทางล่างลงไปนี่เพราะว่า หม่องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดท่อก็มีอยู่อยู่ในพุ่นแต่ว่ามันไดบ่ทัน เดี๋ยวมาพากันล่างอยู่พี่เนาะ อืม อืม นี่ก็หม้อ หม้อยังก่อนนี่ หม้อหนึ่งข้าวโอ้ หนึ่งข้าวบ้านเฮาหนึ่งข้าวใส่หม้อนี่เลยได้เนาะ ไปบ้านอื่นน่ะเพิ่นสิหนึ่งอย่างมุยเป็นชิดนะ หนึ่งแต่ว่าเพิ่นหนึ่งลาย อ่ะมาจอบเมียเลย โอ้เดี๋ยวมาจอบเมียเลยต้องพาเห็นเมียอีกเออใส่เมียข่อยว่ะ อืม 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 เพิ่นเดียนจะฉีดน้ำใส่เพิ่น เออแล้วก็ข้างล่างเตียงเลยเนาะ อืม นี่ก็ลาบที่ว่าเฮาย่อไปให้แขกเพิ่นกินบ่เบิดแล้วเฮาก็มาขัวเนาะ ขัวไผอยากเอาโอ้ อืม พี่น้อง โอ้รถจักรก็จอดอยู่ วัดเนาะ หนึ่งเด้อเอ้ยเด้อ บางแล้วบาทนี่ แขกคน เนาะ มีแต่ รอบ เที่ยงเที่ยงไปพี่น้องในบัดนี่เนาะ อืม ดีนะ นี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงประสุทุกคนเนาะที่เข้ามาแบบรับชมพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มาซอยเวียกซอยงานเนาะเอ้ยน้องเอ้ยน้องหลายพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ดีเนาะ ถ้าบ่มีเอ้ยน้องมันก็ยาก อืม พอ นี่ก็แล้วแล้วช่วงเช้าเนาะวันนี้มีแต่เบิ่งว่ามีผักมีหญ้าล่างบ่หรือว่ามีหยังเพิ่มเติม พวกไผ่พวกเอ้ยน้องก็สิได้ เบิ่งบัดนี้ อืม อืมนี่ก็เป็นหม้อแกงแล้วก็หม้อนึ่งข้าว นึ่งใส่หม้ออันนี้เลยเนาะ
อืมเป็นว่าบ่แซ่บเสียบเพราะ อันอันอันนี้มันฮ้อนเด้
อืม บ่เรื่องเสร็จมังหุงบ่ได้นะ เออ เสร็จ เสร็จซำนี้ได้พอดี
แซ่บ
บ่บ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อบอกเพิ่น
ปลาแดกไม้นึง
บ่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มเติมบ่ต้องใส่น้ำปลา
ของแซ่บอยู่ในมือ บ่ตอนนี้
อืม
<laughs> มีหยัง
อืม เอาบอกว่าใส่มือจักจะเอายังเนาะเออ
อ้าวของแซ่บอยู่ในมือ
ของแซ่บอยู่ในมือ
มีหยัง
ไปหาถุงยางง่ายแล้วบัดนี้ เขาจะเข้าไปหาก่อนเด้อหาถุงยางง่ายว่าใส่เส้นไว้
อืม
อืมไปเข้าไปหาก่อนเด้อ เอาแผนกผัก ไปเอา ไปหาถุงใหญ่มาใส่เส้นบางหงก่อน อืม โอเคได้ถุงยางมาแล้วเนาะ ไปให้ทางเพิ่นก่อน ถุงบักใหญ่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ถุงบักใหญ่เพิ่นเอาให้ก่อถุงยางสองใบบ่ต้องเอาสองขนาดถุงหนึงกับเรือเพื่อเพิ่นน่ะ บ่บ่เพิ่นเอาใหม่
แบบนะ กินทงยางอะนะ
บ่ เนื้อยังคิวถุงยางใหม่บ่ อืม ไปตามรอบ ไอ้สิบเอ็ดโมง ยอเที่ยง ยังลงแล้วนะสีส้มอ่ะ โอ้ โอ้เกี่ยวถุงยางไงนะ <laughs> เลยเนาะ
อะสบุญ
ให้เขาอีกบ่
เข้าเจ้าเอาเข้า
โดยไปวางไว้โต๊ะก่อนเดี๋ยวเอาเขาเออวางนี่แหละ เดี๋ยวเขาสิรับแผนก ไปไปไป รับแผนกมาแล้วว่าสมบูรณ์เอาไปไหว้บัดเขาไปไหว้ผู้หนึงเอาไปแห้งนะเนาะ เออ ไปตามสมบูรณ์เด้อว่าสมบูรณ์เอาไปว่าไหว้เหรอ
เอาไปบ่จ้ะ
ฮะ ว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปดอกตู้มันนัก อีตนเจ้าได้นั่งห้องห้องไม่ง่ายเลยนักเติบได้นะ แต่สิย่อไปไว้เฮือนครัวไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ก็เจอกันวันนี้ไปพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นกำลังเอานั่นลงเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเอากองบอกกองบุญลงก่อน อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังเอากองบุญลง มาจัดมาอย่างเนาะทั้งบอกสี่ศอกสี่ทวัดเพิ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากอง ดัง เบิ่งว่าเครื่องครบหรือบ่ครบเนาะ เบิ่งนี่ ตอนเช้าๆก็อยากบุญสิมันบุญแน่พอไปร้องกันเนาะ หาน้ำอบน้ำหอม <laughs> ตีทุยทุยมาแล้วบู อืม อากาศเย็น เราตีทุยเราตกใจจนสะดุ้งเมื่อกี้เลย ตีขึ้นบัดเดียว อ่ากำลังเกียม ไปเนาะ เออสิประมาณนี้ก่อนเด้อให้พี่น้องให้ปลาลงเนาะเป็นสุๆสุคนไก่สิทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เราลาวประมาณ สิบปลายนาทีหรือว่าเศร้านาทีเนาะก็สิประมาณนี้ก่อนเลย อ่ะจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ นี่ก็เป็นงานแจกบุญนำปู่ก็มีแต่ จบนี่ก็ สบายได้พ่อแม่พี่น้องไงเนาะ ไป